สวัสดีค่ะชาว Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้แนนซี่นะคะ มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะ คือกาแฟเพื่อลดสุขภาพเรานะคะ ตัวนี้จะให้อ่าลดสุขภาพเราด้วย แล้วก็แบบช่วยสุขภาพแข็งแรงนะคะ จะมีใยอาหารสารสกัดจากคอลลาเจนจากปลาทะเล แล้วก็มีฮูเดียที่ช่วยแบบบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะคะ มี แอลคาร์นิทีน ตัวนี้นะคะ คนเป็นความดันเบาหวานทานได้ เพราะว่ามีซูคราโรสแทนน้ำตาลนะคะ จะมีสองรสให้เลือกรสเข้มข้นอันนี้ผู้ชายจะทานนะคะ ดีมาก แล้วก็ถ้าผู้หญิงก็รสอ่อนหน่อยก็จะหวานมันนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือมีหนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะ ราคา สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ตัวนี้ก็คือทานหลังอาหารเช้านะคะ ก็จะช่วยแบบเพื่อสุขภาพแล้วก็หุ่นดีด้วยนะคะ ยังไงก็ลดพุงด้วยนะ พวกผู้ชายที่แบบลดยากๆอะไรเงี้ยก็สนใจก็ติดต่อแนนซี่ได้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาทเองค่ะ ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อแนนซี่ได้นะคะแนนซี่จะทานตอนเช้าแนนซี่ติดใจมากเลยเนี่ยลองได้ไม่กี่ครั้งนะคะ รสชาติแบบหอมมันมากเลยค่ะ อ่า ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ